มากินข้าวมา
ฮะ ไม่ได้ไปไหนครับเนี่ย ฮะ หิวข้าว ที่ทำอ่ะ ที่
ซุป
ซื้ออย่างครับ ขนม ครับผม เบียร์
เบียร์กี่ขวดครับกินเลย เบียร์แต่เช้าเนี่ย
อะไรครับ
กินเบียร์แต่เช้าเลย
โอ้โหนี่รถเสียครับ
เอ้าเสียอีกแล้ว
ซื้ออะไรอีกล่ะ รถเกียวได้
รถเกียวเหรอ
ครับ
บ้านมีเกียวแล้ว รถเกียวรถ เกียวรถไถ
เชียงรายอีกแล้ว
ไปเชียงรายเที่ยวอะไร
ครับผม
เนี่ยคืออะไร
ฮะ
เนี่ยคืออะไร
อะไรครับ
อืม
เอาอะไรกินอะไร
ครับครับเดี๋ยวให้ขนมครับ
น้ำกี่แพ็คกี่ตัว
เอ้ย หนักมากเลย
นี่คนบ้านลงขุนเหรอ
เออผมว่าคุ้นๆบ้านปลูกเกลือมา
แต่ที่มันขายวัสดุก่อสร้างอ่ะ
เออเนี่ยผมว่าจะทักเป็นหลักเป็นหลานผมอ่ะว่าคุ้นๆอ๋อเนี่ยเนี่ย
เออ ขายดูก่อสร้างเหรอ
อ๋อนี่นะ
เออ
เมื่อกี้ผมว่าจะทักแล้วมัน เป็นอันนี้ครับเวลานมมือนี่
นะครับคุณอยู่เมื่อกี้
มันเป็นรูปผมว่ามันจะแม่นก็ไอ มันเป็นรูปของกำนันตีอ่ะ
ใช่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 
อ๋อใช่เหรอ
ใช่
แล้วผมว่ายังงงๆเหรอ ผมว่า ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ
ลูกกำนันตี
เออ เมื่อตอนนั้นมันหนีไป ญี่ปุ่นมันเพิ่งกลับมาเนี่ย
ใส่กำไรอยู่นะ
ฮะ
ขายังใส่กำไรอยู่เลย
เหรอ
เออ
เมื่อกี้ว่าผมว่าจะทักแล้วบอสหรือเปล่าอย่าง
ใช่บอส
ที่บอสนะครับ
ยังใส่กำไรอยู่เลย
อ๋อเหรอ
มันรวยอ่ะใส่กำไรอยู่เลย
ครับ เออใคร
นมมันรั่วครับผม
เออผมพี่ก็ว่างั้นแหละ
ลูกกำนันตี
เออผมว่าจะทัก
ผมไม่ใช่
เออผมใช่ เพราะรู้จักดีมาเรียนเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกับเพื่อน กับพี่สาวคนโตมา เกิดพร้อมกันแต่
เห็นมันใส่กำไรข้อตี
เออ
ไอ้นี่แสดงว่าไม่ธรรมดาเลย
เออ เมื่อกี้ผมว่าจะทักมันสงสัยมันโดนประกันนี้ไปมา
นิสัยดีนะนิสัยดี
ฮะ
นิสัยดี
ครับนี่
พูดจาเพราะ
อ๋อ เมื่อกี้ผมก็ยังงงว่าจะทักดีไม่ทักดีกลัวไม่ใช่อ่ะ
มันยังทักน้าอยู่ หมดยัง
จ้าพอแล้วเนี่ย
เอาแข่งอะไรไหม
แต่ตรงนี้น่าไม่เอาแล้ว
6 7 6 5 8 87 บาทครับ
หนี
อะไรอยู่ในนี้ครับขอบคุณครับ เพิ่งขายของนะไปอยู่เฉยๆก่อน
อืม
นิ่งก่อนนิ่งก่อน
นี่ก่อน
อย่าหาเรื่อง เดี๋ยวเจ็บตัวอีก
อ้าว ทางผิด ตกเลย เก็บอะไรเสร็จแล้วถูบ้านมันจะไปช่วยคุณยายต่อ
ไปตลาดเจ้าของ
อ๋อ โอ้ย
ยาเส้นจะหมดแล้ว
ยายเอ้ยหลานไม่ได้ช่วยแล้ว
ช่วยไป ร้อนทำมาทำในเช้า
มันเห็นข่าวทุกวันปวดหัวมากเลยผัวเมียมันอยู่กันไม่ได้ยังไงวะต้องฆ่ากันเลยเหรอ
เรื่องกันนี่ มันก็ผัวกินเหล้า
ปัญญาอ่อนมาก
เมียเล่นไพ่ เที่ยวกับผู้ชายผัวจับได้ ผัวฆ่าเลย
เฮ้ย
มีผัวแล้วลูกผัวเต้าไปเที่ยว
ไอคนนั้นก็ยังไม่พอเนาะ
หาเงินมาเลย เอาไปผัวรวย
ผัวรวยมันก็เหมือนคนเก่าเลย
ผัวใหม่อาจรวยไง ไม่สบาย
อย่ายึดติดเงินเออใช่เปล่า
มีเงิน
คนรักคนอ่ะเขาไม่ได้หวังว่าเงินหรอกเขาหวังว่าคนที่รักจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่ใจ มันอยู่ที่ใจ และอย่าโกหกกันเออ กลับบ้านก็ตรงเวลา5-4 โมงก็กลับแล้ว ไอ้นี่กลับที4-5 ทุ่มยังไม่กลับเลย ผัวโทรตามก็ยังไม่อยากจะรับเลยเออ
ผัวโทรตามด่าผัว
ด่าก็ด่ากลับดิ <laughs> ก็ให้ไปแล้วยังไม่พออีก <laughs> พี่ไมค์ก็เหมือนกัน <laughs> สมัยเรียน ขอเงินตาคุณยายขอที400-500ยังไม่พอเลย ว่าต้องเอาเงินเสียบไว้ไอ้ตู้ไปรษณีย์หน้าบ้าน เสียบไว้ให้200อ่ะ <laughs> เช้า100 เช้า100ตอนเย็น200อุ้ยใช้เงินเก่งว่ะพี่ใหม่ จำได้เลย อันนั้นเขาเรียนที่ไหนฮะ สายดอนเมืองไงเลย โรงเรียนนั้นก็ดังว่ะ เพราะมันติดทางรถไฟเลยนี่ มันจำได้อยู่ <laughs> พี่ไม้โทรมาหาตามั่งไหมครับผม ไม่เคยมันยังไม่เคยโทรไปหาเขาเลย รถคันนี้มาเยอะมาบ่อยจัง
คันเดียวอ่ะไม่สองอ่ะ
ไม่รู้ดิแต่มันคุ้นๆนะ
นี่เราเช็ด ให้แห้งเช็ด
ว่าไงเปา